ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่ yangyang ค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ป้าจะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นโฆษกให้กับ Honor Mobile Phone รุ่น สามร้อย Series เอ ไอ นะคะ เปิดตัวด้วยโปสเตอร์ของ yangyang เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ใส่แจ็คเก็ตหนังสีดำ เท่มากๆ ส่วนรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ ป้าไม่ขอพูดถึงนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านเรือธง หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายในประเทศของคุณค่ะ แคปชั่นเขียนเอาไว้ว่า Honor สามร้อย Series กำลังมุ่งหน้าสู่ป่า นำอุปกรณ์ที่ถ่ายภาพด้วย เอ ไอ ของเราไปกับคุณ แล้ววิ่งไปบนภูเขา แม่น้ำ ทะเลสาบ และทะเล ร่วมกับ yangyang โฆษกระดับโลกของ Honor สามร้อย Series เพื่อบันทึกทุกช่วงเวลาที่แสงและเงาส่องประกายค่ะ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน บัญชีทางการของ Honor Mobile Phone เผยแพร่วิดีโอโฆษณาอย่างเป็นทางการ เนื้อหาของวิดีโอนั้นเกี่ยวกับการที่ yangyang ไปแคมปิ้ง พักค้างคืนบนภูเขา ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยงามรอบๆตัวค่ะ ต่อด้วยวิดีโอจาก yangyang สตูดิโอนะคะ แคปชั่นเขียนเอาไว้ว่า ลมพัดผ่านภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ และแล้วช่วงกลางวันก็ค่อยๆตื่นขึ้น พระอาทิตย์ขึ้น สายหมอก และเสียงกระซิบ ทุกสิ่งที่คุณเห็นคือทิวทัศน์ค่ะ ป้าจะให้ดูวิดีโอทั้งสองต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
这是全新荣耀三百系列第三代骁龙八旗舰机，单反机雅故人像，拍出光影大片。荣耀三百系列，你的 A I 旅拍神器。这张不错啊，这张也不错。你好，悠悠，帮我消除一下照片里的路人。消除的很自然啊，不错，悠悠，拯救你的旅拍废片，真就是一句话的事儿，就这么简单。荣耀三百系列真正的单反及旅拍神器，先人一步拍出人生大片，真正的拍神，祝你一拍封神。
หยางหยาง จะเข้าร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ป้าจะเก็บข้อมูลต่างๆในงานวันนั้น มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนค่ะ ข้อมูลต่างๆที่ป้าพูดให้ฟังไป ป้าใช้ Google ในการแปลภาษาค่ะ ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอย่างไร ขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย